อืม อร่อยมาก ใส่ลงไปเลยค่ะ อืม อืม เดี๋ยวไข่เจียวน้อยใจ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Som Panadtanan วันนี้ส้มจะพามากินปลาร้าพิจิตรค่ะ นี่นะคะทุกคนปลาร้าพิจิตรหอมมากเลยนะคะ หูกินกับข้าวร้อนอร่อยมากเลยค่ะ วันนี้ ถ้าสนใจ สั่งซื้อได้ที่เพจ ดีต่อพุงนะคะ เดี๋ยวส้มจะขึ้นให้ทางนี้เลยค่ะ ดีต่อพุงนะคะ ดีต่อพุงภาษาไทยนะคะ ทุกอย่างพร้อมแล้ว ลงมือกันเลยค่ะ วันนี้ก็จะมีปลาร้าพิจิตร แล้วก็ไข่เจียวหมูสับ อันนี้จากเพื่อนจากเพื่อนบ้านค่ะ หนังไก่ทอด แล้วก็ผักต่างๆค่ะ มาเลยค่ะ ลงมือกันเลย มะนาวค่ะ บีบเข้าไปเลยนะคะวูใส่ไปในปลาร้าน้ำวายไหว ลุยกันเลยค่ะฟู อร่อยมากเลยนะคะ จะบอกให้ ส้มติดใจเลยค่ะ ปลาร้าหอมๆดูเลยค่ะ กินกับข้าวร้อนๆนะคะทุกคน นี่ ปึ๊บ นี่ค่ะ แล้วก็มะม่วงนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ อืม อร่อยมาก สุดยอด ไข่เจียว ปลาร้า น้ำปลาร้า ราดลงไปอย่างนี้ค่ะ พริกอ่ะ พริกขี้หนู ใส่ลงไปเลยค่ะ อืม ผักบุ้ง พริก มะม่วง อืม ฟินทุกคำ ไข่เจียวหมูสับ น้ำปลาร้า อืม อร่อยมาก นี่จ้ะ ปลาร้านี่เป็นตัวตัวก็อร่อยเลยนะคะ แต่วันนี้ ขอกินแต่น้ำมัน อืม โอ้ฟินจริง แล้วก็ใส่มะม่วงนะคะ อย่างนี้ค่ะ มะม่วงเปรี้ยวนะคะ ตามด้วยพริกขี้หนู มะม่วงตก ฟาดไปเลยค่ะ ฟึบ อืม ดี อร่อยมาก อยากให้ลองจริงเลยค่ะ ตำส้มตำก็อร่อยนะคะปลาร้านี้ เป็นปลาร้าที่ หอมแล้วก็ กินง่ายค่ะ ไม่เหม็น ใส่ลงไปเลยค่ะฟู แล้วก็ตามด้วยมะม่วงค่ะ พริกค่ะ ชุบพริกขี้หนูนะคะ ลุยเลยค่ะ อร่อยมาก กินข้าวกับปลากินได้เยอะนะเนาะ นี่ก็อ้วนอย่างเงี้ย นี่ค่ะ ให้ดูค่ะ ตามด้วยพริกใส่ไปเลย สองเม็ด หนึ่ง ฟรึบ พริกสองเม็ดโอ้ยอร่อย อร่อยมาก ลุยค่ะ อืม อร่อย อร่อยหอม ลองเอาไปทานนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ แล้วจะติดใจกลับมาซื้อส้มอีกแน่นอนค่ะ อืม ดี อร่อยมาก เริ่มเผ็ดแล้วค่ะ มาค่ะ ชุบ ให้ดูใกล้ๆไหมคะ ชุบ เห็นไหมคะ หอมมากนี่ค่ะ ฟาดมาเลยค่ะ ฟุบ โอ้ยอร่อยอะไรขนาดนี้ แบบนี้กินข้าวดี กินข้าวได้เยอะอะเนาะ มาเลยค่ะพริก มะม่วง ลุยเลยค่ะ โอ้ลืมไข่เจียวไปเลยค่ะ ลืมไข่เจียวหมูสับไปเลยค่ะ กินปลาร้าเพลินเกิน <laughs> ฟาดไปเลยค่ะ ชอบ อืม พริก มะม่วง อ๋อ ลืมไข่เจียวไปเลย เดี๋ยวไข่เจียวน้อยใจ อืมมะม่วงเปรี้ยว ไข่เจียวปลาร้า อร่อย โหเหงื่อแตกเลย ขนาดเปิดแอร์นะคะ ข้าวหมดแล้ว จะเติมข้าวอีกก็เกรงใจ ร้อน กินจนเหงื่อแตกเลยค่ะ มาค่ะ ปลาร้าไข่เจียวหมูสับ ข้าวหมด ข้าวหมดแล้ว ไม่เติมอีกแล้ว กินเท่านี้แหละ เสื้อผ้าจะยัดไม่ลงแล้วค่ะ พริกขี้หนู ปลาร้าพิจิตร รุยค่ะ ฟิน ตามด้วยผักบุ้ง มะเขือ อืม อร่อย อร่อยมากค่ะ เพลินเลยค่ะ กินจนไข่เจียวหมูสับขายไม่ออกแล้วค่ะ ข้าวหมดแล้ว มะม่วง ผักบุ้ง แป้ง ดี มาลองชิมเลยนะคะ ลองสั่งไปชิมเลยค่ะ อืม ดีมาก ดีอ่ะ คือดี ดี ดีมาก มาก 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 อืม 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 เอาให้หมด หมด หมดแล้วค่ะ ข้าวหมดแล้ว อิ่มพอดีเลยค่ะ ถ้าใครสนใจปลาร้าพิจิตรติดต่อมาได้ที่เพจ ดีต่อพุงนะคะ สั่งซื้อได้เลยค่ะ ที่เพจดีต่อพุงนะคะ ดีต่อพุงภาษาไทยนะคะทุกคน เดี๋ยวขึ้นให้ทางนี้เลยค่ะ อิ่มแล้ว อิ่มแล้วค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ให้ส้มด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ส้มด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Pika Pika Bye bye.